โอ๊ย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  เฮ้ย อะไรของคุณเนี่ย
สมน้ำหน้า ฉันถามตั้งหลายรอบแล้วว่าที่เนี่ยซ่อมรถหรือเปล่าหูตึงหรือไงเนี่ยฮะ
คุณก็มองรอบๆสิครับ อู่รถก็ต้องซ่อมรถสิครับคุณ
อยู่กระจอกกระจอกแบบเนี้ยไม่รู้ว่าจะซ่อมรถฉันได้หรือเปล่า แต่ก็ไปดูหน่อยเถอะ รถฉันแอร์ไม่เย็น
ครับได้ครับแต่ รอก่อนนะเพราะว่าผมต้องซ่อมรถคันนี้ก่อน
ฮะ นี่รถเศษเหล็ก เก่าๆเนี่ยนะมันยังขับได้อยู่เหรอ โห สภาพน่าเอาไปปลูกสะระแหน่มากกว่าเนี่ย นี่นี่นี่
เฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะมาซ่อมรถฉันก่อนฉันมีเงินจ่ายนายไม่อั้นเลย
ถึงรถฉันจะเก่าอ่ะ แต่มันก็ช่วยทำมาหากินได้นะ
แกงเหรอเจ้าของรถคันนี้ ดูแล้วแกคงจะเป็นแค่แม่ค้า คงไม่รีบหรอกเนาะ งั้นให้ช่างมาซ่อมรถให้ฉันก่อนละกันเพราะว่าฉันรีบ
คุณลูกค้าคะ เดี๋ยวดื่มน้ำก่อนนะคะ
อี นี่แกเอาน้ำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ยสกปรกฉันกินไม่ได้หรอกนะ เฮ้ย อ่ะนี่ ไปซื้อน้ำแร่ภูเขาเอลฟ์มาให้ฉันกิน แต่ไม่ต้องทอนนะถือว่าฉันเนี่ยให้ทริป
ได้ค่ะ
พี่เอครับ พี่เอครับเดี๋ยวผมไปซื้อให้เองครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปเอง ยังไงเขาก็เป็นลูกค้า
อย่างที่เขาว่าเนาะ ลูกค้าคือพระเจ้า
เออ ช่างคะ ไปซ่อมรถให้เขาก่อนก็ได้ค่ะ ฉันรอได้
แต่ผมต้องทำตามคิวนะครับ
เฮ้ย เจ้าของรถเขาก็บอกอยู่ว่าเขาอนุญาต ไปซ่อมรถให้ฉันก่อนเลย
อะไรวะ
อะไรเนี่ยไม่อยากได้เงินหรือไงเนี่ย นายรู้ปะว่ารถคันเนี้ยผัวฝรั่งอ่ะฉันซื้อให้อ่ะแหละโอ้ยอิจฉาใช่ไหมล่ะผัวฝรั่งฉันเนี่ยตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศรู้ปะแล้วตอนนี้อากาศดีดี นี่ดูดีๆล่ะรถฉันแพงเข้าศูนย์ตลอดค่าซ่อมเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะยะ นี่ นายต้องเปลี่ยนอะไรที่ดีที่สุดแพงที่สุดให้ฉัน หรือว่าอู่นายไม่มีเหรอ
มีครับ อู่ผมเนี่ยแหละครับอะไหล่แท้ทุกชิ้นเลย
แท้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อย่าเอามาตบตาฉันละ ฉันรู้ว่าของแท้เป็นยังไง
โว้ คอมแอร์พังนะครับเนี่ย ราคาแพงด้วยถ้าซ่อมธรรมดาเนี่ยก็ประมาณ สองสามพัน แต่ถ้าเอาอะไหล่แท้ บวกกับค่าเครื่องมือแล้วก็ สองหมื่นต้นๆครับ
รถฉันเนี่ยมันก็ต้องของแท้อยู่แล้วสิ แพงเท่าไหร่ฉันก็มีจ่าย
โอ้ แผงควบคุมก็เสียนะครับ
เท่าไหร่ของแท้อะ
ค่าซ่อมทั้งหมด รวมกับค่ามือแล้วก็ ห้าหมื่นนิดๆครับ
เค ทำดีๆแล้วกัน
น้ำแร่ได้แล้วค่ะ
ขอบใจนะ มีห้องแอร์ปะร้อนอ่ะ
ทางนี้ค่ะ
โอ้โห ค่าซ่อมรถแพงขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วค่าซ่อมรถฉันจะขนาดไหนเนี่ย เออ ทำไมคุณไม่ซ่อมรถของผู้หญิงคนนั้นก่อนล่ะคะ
อ๋อ รถคันนี้เขาต้องรออะไรอะครับผมว่าคุณผู้หญิงเข้าไปรอในห้องแอร์ดีกว่านะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันรอตรงนี้ได้
เอ่อ ผมเช็ครถให้คุณแล้วนะครับผมรถคุณเนี่ยไดสตาร์ทเสีย มอเตอร์พังแล้วก็แบตเตอรี่เสื่อมครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนแบตเตอรี่ก้อนใหม่ให้แล้วกันนะครับส่วนกันชนหน้าเนี่ยเป็นรอยนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะแต้มสีให้แล้วกันเนาะ
<laughs> ยังไม่ต้องก็ได้ค่ะ ฉันกลัวว่าเงินจะไม่พอนะ
ไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นหรอกครับเพราะว่าผู้หญิงคนสวยคนนั้นเนี่ยเขาจ่ายให้แล้ว
หมายความว่าไงอะคะ
ผู้หญิงที่อวดรวย ไร้มารยาท และดูถูกคนอื่นแบบนั้นเนี่ย ต้องเจอคนแบบผมครับ งง งงอะสิ จริงๆแล้วเนี่ย รถของเขาไม่ได้เสียอะไรหรอกนะครับ แค่ปลั๊กคอมแอร์หลุด ผมก็เลย กลับไปเสียบเหมือนเดิมก็ใช้งานได้ปกติแล้วครับ ผมขอพูดตามตรงเลยนะ จริงๆแล้วผมหมั่นไส้เขาครับ แล้วผมก็เห็นว่า คุณเป็นคนดีด้วย ผมก็เลยเก็บค่าซ่อมรถของเขา มาซ่อมรถของคุณแทน รับรองว่าอะไหล่แท้ทุกชิ้นแน่นอนครับ
แต่ว่าทำแบบนี้มันโกงกันชัดๆเลยนะคะ
ก็ผมไม่ได้บอกนี่ครับ ว่าจะต้องจ่ายค่าซ่อมรถคันไหน เขาเป็นคนบอกเองว่าเขารวย ก็แค่นั้นเอง ขนหน้าแข้งเขาไม่ร่วงหรอกครับ ถ้าปกติมาซ่อมไม่เยอะเนี่ย ผมก็ซ่อมให้ฟรีอยู่แล้ว เขายังได้บุญอยู่นะ
โอเคค่ะ แต่คราวหน้าคราวหลังอ่ะอย่าทำแบบนี้อีกนะคะ
ครับผม แต่ถ้ายายนั่นมาทำอีกแล้วก็ไม่แน่นะครับ รถของคุณผู้หญิงเรียบร้อยแล้วนะครับ
อะไรแท้แน่นะ
แท้แน่นอนครับผม ถ้าคุณผู้หญิงไม่เชื่อเนี่ยก็ไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับ
โอเค เท่าไหร่ล่ะ
ทั้งหมด สี่หมื่นแปดพัน ครับ ผมลดให้เหลือ สี่หมื่นห้าพัน ก็แล้วกัน พี่เอครับ เดี๋ยวผมฝากหน่อยนะครับ คือผมไปหาข้าวกินก่อนแล้วกัน
นี่ค่ะบิล
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห แอร์เย็นฉ่ำเวอร์โอ้ย ช่างเนี่ยก็ทำดีเหมือนกันนะเนี่ย ราคาก็ถูกกว่าที่ศูนย์ตั้งเยอะแน่ แถมยังโง่ลดราคาให้เราอีกอ่ะเอ้ย คงจะเกรงใจที่เราไปด่ามันแน่เลย <laughs> โอ้ยไอ้พวกโง่เอ้ย คนจนอ่ะก็แบบนี้แหละนะ เราเนี่ยมันฉลาด mega clever สุดๆเลยอ่ะ โอ๊ย ไม่ได้แอมฉันหรอกยะ เพราะฉันน่ะ รู้ราคาอะไรดีกว่าใครๆ